สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Project D.I.Y. by TESR ค่ะ ก็เราเดินทางมาถึง EP ที่ 3 กันแล้วนะคะ โดยใน EP นี้เนี่ยเราจะยังคงคอนเซปต์นะคะในการสั่งการทำงานอุปกรณ์ของเรานะคะ ผ่านทางแอป Blynk นะคะ แล้วก็ยังคงใช้บอร์ด WeMos D1 mini อยู่นะคะ แต่ว่าหัวข้อเนี่ยเราจะเปลี่ยนไปนะคะ จาก EP ที่แล้วนะคะ เราใช้เป็น Smart Plug นะคะ เดี๋ยวนี้ใน EP นี้เนี่ยเราจะมาลองทำนะคะเป็น Smart Remote Air กันบ้างนะคะ โดยเราจะเปลี่ยนแอร์นะคะบ้านๆของเราเนี่ยให้กลายเป็น Smart Air นะคะ โดยสามารถสั่งการเปิดปิดการทำงานนะคะ ผ่านทางแอปได้นะคะ โดยไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะคะ อยู่นอกบ้านเราสามารถเปิดแอร์ก่อนที่เราจะเข้าบ้านได้นะคะ หรือว่าถ้าเราคิดว่าเอ้ยเราลืมปิดแอร์หรือเปล่าเราอาจจะสามารถกดนะคะ เพื่อปิดแอร์จากนอกบ้านได้ด้วยนะคะ ก็วิธีการทำนะคะ แล้วก็เนื้อหาต่างๆเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันในคลิปเลยนะคะ
เอาละค่ะ ก่อนที่จะไปเข้าตัวเนื้อหานะคะ เดี๋ยวเราจะอธิบายนะคะ การทำงานที่เราต้องการกันนะคะ หรือว่าเราจะใช้นะคะบอร์ด WeMos D1 mini นะคะ เป็นตัว controller นะคะ ในการควบคุมตัวค่า IR sensor นะคะ ไปสั่งงานแอร์นะคะ โดยที่ตัวที่จะสั่งงานผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะใช้เป็นสมาร์ทโฟนนะคะ แล้วก็ใช้แอป Blynk นะคะในการสั่งงาน หลังจากที่สั่งเนี่ยเราก็จะสั่งให้มันสามารถเปิดปิดแอร์ได้นะคะ โดยพอคำสั่งที่เราจะใช้เนี่ยก็คือเปิดแอร์นะคะ แล้วก็เซตอุณหภูมิที่เราต้องการเอาไว้นะคะ แล้วก็เป็นปุ่มปิดแอร์2ปุ่มประมาณนี้นะคะ ก็ง่ายๆก่อนนะคะ เพื่อแบบเราจะได้ใช้งานได้ง่ายแล้วก็ถูกต้องนะคะเอาละค่ะ เราไปดูอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในภาคการทดลองก่อนนะคะ ตัวแรกเลยที่เราจะใช้นะคะ แน่นอนก็ต้องเป็นบอร์ด controller นะคะ WeMos D1 mini นะคะ ก็ต่อไปนะคะก็คือตัว IR receiver sensor module นะคะ ก็คือเป็นตัวอินฟราเรดนะคะ แต่เป็นตัวรับสัญญาณอินฟราเรดต่อไปนะคะเป็นตัว IR transmitter sensor module นะคะ ตัวนี้ก็จะใช้คู่กับตัว IR receiver นั่นเองนะคะ ก็คือตัว receiver เนี่ยเป็นตัวรับเนาะ แล้วก็ IR transmitter เนี่ยเป็นตัวส่งนั่นเองนะคะ ก็อันนี้ก็ส่งค่านะคะที่ 38 กิโลเฮิรตซ์ที่เราจะใช้ต่อไปนะคะในการทดลองก็คือปุ่ม push button switch นะคะ ต่อไปนะคะก็คือบอร์ดทดลองนะคะ แน่นอน breadboard หรือว่า photo board แล้วแต่คนเรียกนะคะ ต่อไปนะคะสาย jump นะคะ jump ที่เราจะใช้กันในวันนี้เนี่ยเราจะใช้เป็น male to female แล้วก็ male to male นะคะสองแบบหน้าตาแบบนี้นะคะ และต่อไปนะคะแน่นอนนะคะ เราจะต้องทำการโคลนสัญญาณนะคะ โดยใช้คู่กับ IR receiver นะคะ ก็คือเราจะต้องมี remote air นะคะ ไปนะคะเป็นหลอด LED RGB นะคะแน่นอนนะคะเรามี LED RGB แล้วเราก็ต้องใช้ตัวต้านทานนะคะ ที่คู่กับตัว LED RGB นะคะ โดยตัวต้านทานเราก็จะใช้ 3 ตัวนะคะ เพราะว่าคู่กับ RGB ที่มี 3 ขานั่นเองเอาละค่ะ ทีนี้นะคะเราจะเริ่มจากการอ่านค่า raw data นะคะของ IR receiver module นะคะ ที่ส่งมาจากรีโมทกันก่อนนะคะ โดยลักษณะการต่อเนี่ยก็คือให้เราต่อตามแผนภาพดังนี้เลยนะคะก็เอาละค่ะหลังจากที่เราได้ต่อนะคะ ตัวอุปกรณ์นะคะ ตามแผนภาพที่เราขึ้นไว้เมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการเขียนโค้ดกันนะคะ โดยโค้ดในที่นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะโค้ดนะคะบนแพลตฟอร์มของ Arduino IDE นั่นเองนะคะ โดยก่อนที่เราจะทำการโค้ดเนี่ยเราจะต้องทำการติดตั้งนะคะตัว library นะคะที่มีชื่อว่า IR Remote ESP 8266 ก่อนนะคะ วิธีการติดตั้งนะคะ ให้เราไปที่สเก็ตนะคะของ Arduino IDE นะคะแล้วก็เลื่อนลงมานะคะเจอคำว่า Include Library ตัวนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนมาตรง Manage Library นะคะ คลิกได้เลยนะคะเราก็จะเจอนะคะตัวหน้าต่างตัวนี้นะคะเด้งขึ้นมา ให้เรานะคะพิมพ์ไปที่ช่องค้นหานะคะว่า IR Remote ESP 8266 แบบนี้นะคะ แล้วก็ Enter นะคะ เราจะเจอนะคะตัว library ที่มีชื่อว่า IR Remote ESP 8266 by David อันนี้นะคะ ก็ให้ทำการ install ได้เลยนะคะ หลังจากที่ install เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะขึ้นคำว่า install ตรงนี้นะคะ ก็ให้ทำการกด close ได้เลยนะคะ ก็เป็นอันว่าเราลง library นะคะสำหรับตัว IR Remote เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่นี้นะคะเราจะทำการอ่านค่านะคะ raw data ที่ IR ตัวเราจะทำการอ่านค่านะคะ ตัว raw data นะคะที่รับได้นะคะจาก remote นะคะที่เราใช้สั่งแอร์แล้วก็ตัวที่อ่านค่าเนี่ยก็จะเป็นตัว IR receiver module ของเรานั่นเองนะคะ เราก็จะมาดูว่าตัว receiver เราเนี่ยรับค่าอะไรมาได้บ้างนั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะเก็บค่านี้เนี่ยเป็น raw data ไว้นะคะ เพื่อไปสั่งงานนะคะ โดยใช้ตัว IR transmitter อีกทีหนึ่งนั่นเองนะคะ โดยโค้ดที่เราจะใช้อ่านนะคะ ก็ไม่ต้องเขียนใหม่อะไรนะคะ ก็หลังจากที่เราติดตั้ง library เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราไปที่ example เลยนะคะแล้วก็เลื่อนลงมานะคะ หาตัวอย่างนะคะที่เป็นของ IR Remote ESP 8266 อันนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนนะคะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นตัวอ่านนะคะ ก็คลิกได้เลยนะคะ หลังจากที่คลิกแล้วนะคะ ตัวอย่างก็จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องแก้ไขในนี้นะคะ เราก็แก้ไขแค่ตรงนี้นั่นเองนะคะ ก็คือขานะคะของตัว Data นะคะ ที่เราจะใช้อ่านนะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยมันต่ออยู่กับขา D1 นะคะของ WeMos D1 mini นั่นเอง ทีนี้เนี่ย ขาที่เราใส่ในตอนนี้เนี่ยเราตั้งใจจะใส่นะคะในลักษณะของขาของ GPIO นั่นเองนะคะ แล้วขา GPIO D1 ของ WeMos D1 mini คือขาที่เท่าไหร่นะคะ ก็ให้เราไปดูนะคะที่ pin out นะคะของ WeMos ได้เลยนะคะ ถ้าเราเข้าไปนะคะเราจะเห็นนะคะตัวขานะคะของ WeMos D1 mini นะคะนี่เราใช้ D1 นะคะก็คือ GPIO 5 ดังนั้นเลขที่เราจะเอาไปใส่ก็คือเป็นเลข 5 นั่นเอง หลังจากนั้นนะคะก็ให้เราทำการนะคะแฟลชโปรแกรมได้เลยนะคะ อย่าลืมเลือกบอร์ดนะคะเป็นบอร์ด D1 mini ด้วยได้เลย แล้วก็ทำการแฟลชโปรแกรมได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราแฟลชโปรแกรมเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรามาดูที่ตัวบอร์ดของเรานะคะ ว่าเราได้ทำการต่อสายต้องแล้วหรือเปล่านะคะ ก็คือขา ground นะคะ เข้ากับ ground ของบอร์ดนะคะ VCC นะคะ เข้ากับ VCC ของบอร์ดก็คือ 5 โวลต์นะคะ แล้วก็ขา Data นะคะ เข้ากับขา D1 ของบอร์ดนั่นเองนะคะ แล้วก็เรากลับมาดูที่ตัวโปรแกรมนะคะ ให้เราเปิด Serial Monitor ขึ้นมาได้เลยนะคะ เอารีโมทนะคะที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เป็นรีโมทแอร์ที่เราจะใช้นะคะ อันนี้พอดีว่าตัวรีโมทตัวเดิมของมันเนี่ยมันหาไม่ได้นะคะ เราก็เลยใช้เป็นตัว Universal Remote แทนนะคะ ก็คือมัน สามารถใช้กับรีโมทนะคะหลาย ๆ ยี่ห้อได้นะคะ โดยการใส่โค้ดลงไปตรงรีโมทนั่นเองนะคะ โดยอันนี้นะคะมันจะเนื่องจากมันเป็น universal นะคะ ก็ค่าอุณหภูมินะคะ มันจะที่ลงไป 2 องศาจากอุณหภูมิจริงนะคะ เช่นตอนนี้ถ้าเราเปิดนะคะที่รีโมทมันเป็น 21 เนี่ย อุณหภูมิจริงที่ตัวหน้าเครื่องเนี่ยมันจะเป็น 25 นั่นเองนะคะเนี่ยนะคะเราจะเก็บค่าในลักษณะของการกดเปิดนะคะ แล้วก็ให้อุณหภูมิเนี่ยที่ 25 องศานะคะแล้วมีพัดลมหมุนนะคะ แล้วก็เอาปุ่มปิดนะคะ ก็คือเปิด 1 ครั้งใช่ไหมคะ ก็จะได้ raw data ที่เป็น raw data ของเปิด แล้วก็อุณหภูมิ 25 องศา แล้วก็กดปิดนะคะ ก็จะเป็น raw data ปิดอีกอันหนึ่งนะคะ เราจะเก็บค่าทั้ง 2 ค่านี้นะคะ ผ่านการกดรีโมทนะคะ โดยยิงเข้าไปที่ตัวเซนเซอร์ของเราตัวนี้นะคะเรามาเริ่มทำการทดลองได้เลยนะคะ ก็ให้เราดูที่ Serial Monitor ด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะเปิด Notepad ขึ้นมาไว้ด้วยก็ได้นะคะโอเคค่ะ เราก็เปิด Notepad ขึ้นมานะคะ เพื่อรอเก็บค่าที่อ่านได้จาก Serial Monitor นะคะ ก็ให้เราทำการกดเปิดนะคะก่อนนะคะเห็นไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยเลขมัน shift เป็น 27 นะคะ ซึ่งอุณหภูมิที่หน้าเครื่องจริงๆ ตอนนี้เนี่ยมันเป็น 25 นั่นเอง เราก็จะเห็นนะคะว่าตอนนี้นะคะค่า raw data เนี่ยมันขึ้นมาแล้วนะคะ ก็คือมีค่า 91 ค่าตรงนี้นะคะ ก็ให้เราทำการนะคะเก็บไว้นะคะใน Notepad ที่เราจะลองกดปิดกันบ้างนะคะ เราก็จะได้ค่าอีกค่าหนึ่งขึ้นมานะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ก็เซฟเหมือนกันนะคะ เก็บไว้เป็น off นะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ ก็ได้ raw data ที่ 1 กับ raw data ที่ 2 มาแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาโค้ดตัวนี้เนี่ยไปใส่นะคะ ในส่วนของโค้ดที่จะใช้ในการส่งค่านะคะโมดูล transmitter IR นะคะ หลังจากที่เราได้ raw data มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตัว raw data เนี่ยไปใส่ในโค้ดนะคะสำหรับการส่งค่าอินฟราเรดนะคะ โดยใช้ตัวโมดูลนะคะ ตัว transmitter นะคะ ก็วิธีการนะคะก็ให้เราเข้าไปที่ตัว example นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมานะ หาตัว example ของตัว remote ESP 8266 นะคะ แล้วก็ไปที่ IR Send Demo ตัวนี้นะคะ กดขึ้นมาได้เลยนะคะ หลังจากที่เรากดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะเจอหน้าตาโค้ดแบบนี้นะ ส่วนที่เราจะแก้ไขนะคะ ก็จะมีส่วนตรงนี้นะคะ ก็เป็นขาตัว IR นะคะ ที่เราจะใช้สำหรับส่งค่าออกไปนั่นเองนะคะ โดยในที่นี้เนี่ยเราใช้ขา D4 นะคะของตัว WeMos D1 mini เนี่ยเป็นตัวส่งออกค่าออกไปนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาแก้เลขตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ตัวนี้คือเขายกตัวอย่างนะคะ เพราะว่าตัว Library เองเนี่ยมีโค้ดสำเร็จนะคะสำหรับรีโมทบางรุ่นนะคะ อย่างเช่น Samsung Daikin อะไรเงี้ยนะคะ สามารถดูได้นะคะในโค้ดของ GitHub เลยนะคะ เขาก็จะมีตัวโปรโตคอลให้ว่าเขา support นะคะรีโมทตัวไหนบ้างนะคะ อันนี้เนี่ยนะคะในกรณีที่เราไม่สามารถใช้ตัว library พวกนี้ได้นะคะ สมมุติว่าตัว Air ของเราเนี่ยมันไม่มีอยู่ในโปรโตคอลของเขาเลย เราก็จะใช้การ เก็บค่า raw data แล้วก็มาใส่นั่นเองนะคะ ดังนั้นตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้ใช้นะ เราก็สามารถลบทิ้งได้นะคะ เราจะลบตัวที่ไม่ได้ใช้ออกโดยที่เราแก้ตรงนี้นะคะเป็น GPIO 2 นะคะ หรือว่าขา D4 แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราก็จะมาใส่ตัว raw data ของเรานะคะ ก็คือเรามี raw data 2 ตัวเนาะ ก็จะเป็น raw data สำหรับเปิดนะคะ แล้วก็ raw data สำหรับปิด เราก็สร้าง raw data ไว้ 2 อัน ลบตัวเก่าทิ้งไปก่อนก็ได้นะคะนี่คือ raw data ตัวที่ 1 นะคะ raw data ตัวที่ 2 ค่ะ โดยชื่อนะคะก็เราก็เปลี่ยนได้นะคะ ก็ไม่ต้องให้มันซ้ำกันเนาะก็อันนี้เป็น raw data 2 อย่างนี้ก็ได้นะคะวรรคนิดนึงอาจจะใส่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เราจะใช้นะคะปุ่มกด 2 ปุ่มนะคะ เป็นการสั่งกดเปิดปุ่มหนึ่งนะคะ แล้วก็กดปิดปุ่มหนึ่งโดยที่ขาปุ่มเปิดเนี่ยเราจะใช้ต่อที่ D5 นะคะ แล้วก็ปุ่มปิดเนี่ยเราจะใช้ต่อที่ D6 ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมา set up นะคะ pin ที่เราจะเอาไปใช้นะคะ โดยลักษณะที่เราใช้นะคะ เราใช้เป็นลักษณะเป็น input pull up แบบนี้นะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องต่อ R ที่ปุ่มกดนั่นเอง ขา 14 อันนี้นะคะเป็น GPIO 14 นะคะ เป็นของ D5 นะคะ แล้วก็ขา 12 นะคะ เป็น GPIO 12 ของขา D6 นั่นเองนะคะนี้มาในส่วนของ loop บ้างนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของคำสั่งที่เราจะใช้สำหรับส่งค่าออกไปนะคะ ก็คือเอาค่า raw data ตรงนี้นะคะ ค่า raw data นี้ส่งนะคะ send raw ก็ 67 เนี่ยคือขนาดนะคะของตัวข้อมูลนะคะ อันนี้เป็น 91 เราก็ใส่ 91 38 นะคะ ก็คือที่ 38 กิโลเฮิรตซ์นะคะ ก็คือค่าที่ถูกส่งออกไปนั่นเอง ทีนี้เราก็จะมาใส่เงื่อนไขนะคะว่าถ้านะคะกดปุ่ม D5 นะคะ ก็ให้ส่งค่า raw data แรกออกไปนะคะ แล้วก็ถ้ากดปุ่ม D6 เนี่ยก็ให้ส่งค่า raw data ที่ 2 ออกไปนะคะ ก็จะเป็นปุ่มปิดกับปุ่มเปิดนั่นเอง ก็ใส่ไปนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือถ้าเราดูจากเงื่อนไขก็คือว่าถ้าเรากดปุ่มนะคะที่ D5 เนาะก็ให้ serial มันปริ้นคำว่า switch on นะคะ แล้วก็ส่งค่า raw data ค่าแรกออกไปนะคะ แล้วก็ถ้ากด D6 เนี่ยก็ให้ส่งค่า raw data ที่ 2 ออกไป แล้วก็ serial print นะคะว่า switch off นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูการทำงานนะคะว่าหลังจากที่เราแฟลชโปรแกรมไปแล้วเนี่ยตัวข้อมูลของเรามันทำงานแบบที่เราต้องการไหมนะคะ ก็คือกด D5 เปิดกด D6 ปิดนั่นเอง ก็ให้เรานะคะต่อแผนภาพตามนี้นะคะ
หลังจากที่เราแฟลชโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราก็มาเช็คนะคะอีกทีว่าเราต่อถูกไหมนะ ก็คือตัวโมดูลที่เราจะใช้นะคะ ก็เป็น IR transmitter อันนี้นะคะ ก็ต่อตามที่มันติดไว้เลยนะคะ ก็คือ ground นะคะ ต่อเข้ากับขา ground ของ WeMos นะคะ VCC นะคะ ต่อเข้ากับ 5 โวลต์นะ แล้วก็ ตัว Data นะคะ ต่อเข้ากับขา D4 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกดดูนะคะว่าสั่งงานแล้วแอร์จะทำงานหรือเปล่านะคะ
ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ที่เราเห็นตรงนี้นะคะ เป็นตัวรับสัญญาณนะคะของแอร์ของเรานะคะ แล้วก็แอร์ที่เราใช้นะคะเป็นรุ่น Carrier นะคะ จะเห็นว่ามันจะมีจุดนะคะที่ไว้รับสัญญาณอยู่นะคะ ก็คือจะเป็นจุด IR ตรงนี้นั่นเองนะคะ เราก็จะทำการยิงตัว IR transmitter ของเราเนี่ยเข้าไปที่จุดนั้นนะคะ เราก็เตรียมของเราขึ้นมาให้พร้อมนะคะเรากดปุ่มที่ 1 ดูนะคะ แอร์ติดแล้วนะคะ ก็แสดงว่าใช้งานได้นะคะ สังเกตเห็นไฟนะคะ ไฟจะติดขึ้นมา
โดยนี้นะคะเป็นคำสั่งเปิดนะคะ เราก็ให้อุณหภูมิของแอร์เนี่ยอยู่ที่ 25 องศานั่นเองนะคะ ที่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองปุ่มสั่งปิดบ้างนะคะ อันนี้เปิดเนาะ ถ้าปิดจะเป็นอย่างนี้นะคะ ลองดูนะ สังเกตที่ไฟนะคะ เดี๋ยวไฟมันจะดับ กดนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แสดงว่าตอนนี้เนี่ย ตัว raw data ของเราเนี่ยถูกต้องนะคะ สามารถสั่งเปิดปิดแอร์ได้นั่นเอง
หลังจากที่เราได้ทดสอบนะคะ การส่งค่า IR นะคะ ผ่านโมดูล IR Transmitter นะคะ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยเราใช้เป็นปุ่มกดไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองส่งค่านะคะ โดยเราจะสั่งค่าเนี่ยสั่งการควบคุมเปิดปิดเนี่ยผ่านทางแอป Blynk นะคะ ทีนี้แอป Blynk เนี่ยเราก็ถ้าใครเคยดูนะคะ ตัวโปรเจกต์ก่อนหน้านี้นะคะ เราก็จะใช้ตัวโค้ดนะคะที่คล้ายกับตัวโปรเจกต์ก่อนหน้านี้เลยนะคะ เราก็จะมาผสมกับตัวโค้ดนะคะ ที่เราใช้สำหรับส่งค่าโดยการกดปุ่มเนี่ยเอามารวมกันนั่นเอง โดยที่การต่อนะคะ เราก็จะต่อตัวบอร์ดเนี่ยในลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือโค้ดนะคะที่เราได้ทำการ ดัดแปลงนะคะจากตัวโปรเจกต์ก่อนหน้านี้นะคะ ที่เป็น Smart Plug นะคะนี่เราเป็น Smart Air แล้วกันนะคะ ก็คือเราก็จะ include นะคะตัว library ของ IR นะคะ ก็คือเอาของโค้ดก่อนหน้านี้เนี่ยมาใส่นะคะ มาแปะเข้าได้เลยนะคะ ตรงนี้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ raw data นะคะสำหรับเปิดใช่ไหมคะสำหรับปิด data 1 data 2 นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Blynk ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ include นะคะ ESP8266 แล้วก็ตรงนี้นะคะก็เป็น define นะคะขา LED นะคะ RGB ตัวนี้ก็เป็นโทเค็นนะคะ เราจะได้ตอนที่เรา generate ตัวโปรเจกต์ของเราขึ้นมาที่แอป Blynk นะคะ อันนี้เราไปกันไวๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าใครยังไม่เคยดูเนี่ยสามารถย้อนนะคะกลับไปดูใน Smart Plug ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น SSID นะคะสำหรับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็ Password นะคะ อันนี้เราใช้แบบ local server นะคะ ก็คือเรายังคงใช้นะคะเซิร์ฟเวอร์นะคะของ blynk.honey อยู่นะคะ ก็คือพอเราเปิดใช้งานเนี่ยเราจะได้ energy 1กระแสนั่นเอง ก็ใช้เป็นอันนี้นะคะ แล้วก็พอร์ตเป็น 8080 นะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างดูจะผสมนิดนึงนะ ก็คือในส่วนของ void setup นะคะ แล้วก็ให้ serial begin นะคะ เป็น 115200 ก็อันนี้เป็นค่า begin ของ Blynk นะคะ โดยเป็นแบบ local server ก็จะมี server กับ port นั่นเองนะคะ ก็กำหนดขานะคะ LED RGB ต่างๆนะคะ ให้เป็น output นะคะ แล้วก็เรียกใช้นะคะ บอกว่าให้ตัว library IR เนี่ยเริ่มทำงานนั่นเองนี้นะคะในส่วนของการสั่งงานนะคะ เราใช้เป็นแบบ visual pin นะคะ ลักษณะการเขียน visual pin เราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือว่าถ้าเราจะใช้เป็น V5 กับ V6 นั่นเองนะคะ โดยการกำหนดค่าตัวแปรนะคะ โดยที่เราก็สั่งว่าถ้านะคะตัว visual pin นะคะบนแอป Blynk เนี่ยมีการกดนะคะมีค่าเป็น 1 เนี่ยก็ให้ทำการนะคะส่งโค้ดตัวนี้ออกไปนะคะ ตัว Raw data ของเรานะคะ ตัวแรกออกไป แล้วก็ใน serial print เนี่ยก็ให้โชว์ด้วยว่าเป็น switch on อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ V6 เนี่ยก็จะเป็นส่วนของปุ่มปิดนั่นเองนะคะ ตัวนี้เราก็บอกว่าถ้านะคะมีการกดส่งค่าออกไปเนี่ยให้ไฟนะคะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะคะ เหมือนกันนะคะ ถ้ามีการกดปุ่มให้ไฟ LED เนี่ยเราเปลี่ยนเป็นสีเขียว แล้วก็ตรงนี้นะคะก็เหมือนเป็นตัวเช็คว่าตอนนี้ Blynk ของเราเนี่ยได้ทำการ connect แล้วนะคะ โดยที่ถ้ามัน connect เนี่ยเราก็จะให้ LED ของเราเนี่ยโชว์เป็นสีฟ้าแบบนี้นั่นเองค่ะ
ก็หลังจากที่เราแฟลชโปรแกรมแล้วนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เนี่ยไฟ LED ของเรานะคะ เป็นสีฟ้านะคะ ก็คือเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของแอป Blynk นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครเคยดูก่อนหน้านี้ก็คือตัวแอปนะคะ จะหน้าตานะคะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวแอป Blynk นะคะ สีเขียวแบบนี้นะคะ ก็ให้เรานะคะกดเข้าไปที่แอปได้เลยนะคะ หลังจากที่เรากดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการล็อกอินนะคะ ถ้าใครเคย create ที่เป็น local server แล้วก็ล็อกอินนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยนะคะ ก็เป็น create new account ตัวนี้นะคะ อันนี้เคยแล้วก็กดนี้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะคะให้เลือกตรงนี้ด้วยนะคะ เราก็ใส่ตัว IP นะคะ หมายเลข IP ตัวนี้ลงไปนะคะ แล้วก็พอร์ตเป็น 9443 นะคะ แล้วก็เลือกเป็น custom mode นั่นเองแบบนี้นะคะ หลังจากเลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่อีเมลกับ password ให้เรียบร้อยนะคะและที่เราเข้าแอปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรากด new project ได้เลยนะคะ นี้นะคะ แล้วก็ใส่โปรเจกต์ของเราลงไปนะคะ แล้วก็เลือกบอร์ดนะคะเป็น WeMos D1 mini นะคะ แล้วก็ Wi-Fi นะคะ เลือกธีมได้ด้วยนะคะ สีดำสีขาวนะคะ ได้หมดเลย นี่เลือกเป็นสีดำแล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่ชื่อโปรเจกต์นะคะ ก็เลือกประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้ทำการกด create project ได้เลยนะคะ ก็จะบอกว่ามันส่งนะคะตัวโทเค็นของเรานะคะ ไปที่อีเมลของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะ ก็ให้เรานะคะทำการสร้างนะคะตัว widget ของเราเลยนะคะ โดยที่เราจะใช้เป็นปุ่ม 2 อันนะคะ เราก็เลือกมาได้เลย button 1นะคะ ก็ button 2แบบนี้นะ button 2แบบนี้นะคะ เราก็กดเข้าไปนะคะ แล้วก็เราไปเลือก pin นะคะ เราใช้เป็น visual pin นะคะ เราก็เลือก visual pin เราเลือกนะคะ ในโปรแกรมเราใส่เป็น V5 กับ V6 นะคะ เราก็เลือก V5 แบบนี้นะคะ แล้วก็กดโอเค เอาเป็นแบบ push นะคะ ก็คือกดติดปล่อยดับนั่นเองนะคะ แบบนี้โอเค หลังจากนั้นเรากดโอเคได้เลย แล้วก็อันนี้เป็นV6 เรากดปุ่ม play นะคะ ที่ตรงนี้ได้เลยนะคะประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราตกแต่งปุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังเป็น V5 กับ V6 อยู่นะคะ ก็ให้เรากดปุ่ม run นะคะ ก็จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยบอร์ดของเราเนี่ยออนไลน์อยู่นะคะ ก็ให้เราลองทำการสั่งนะคะ เปิดแล้วดูไฟนะคะว่ามันเปลี่ยนไปหรือเปล่านะ อันนี้เราสั่งเปิดนะคะ มีการ พิมพ์นะคะอีกอันนึงนะคะ เป็นการปิดแอร์นะคะ มีไฟสีเขียวนะคะ แสดงว่ามีการกดปุ่ม ทีนี้เดี๋ยวนะคะ หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบกดนะคะ ตัว ปุ่มนะคะ จากตัวแอปของเรานะคะ ก็พยายามเล็งนะคะ ให้ตัว IR นะคะ มันอยู่ ใกล้กับตัวรับนะคะ ของตัวรีโมทของเรานะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ มีการส่งค่าออกไป แล้วก็แอร์ทำงานนะคะ จะสังเกตเห็นตัวเลขนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราลองสั่งปิดบ้างนะคะ ปิดแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะสอนถึงเท่านี้นะคะ